สวัสดีครับ นะวันนี้มา สาธิตให้ดูนะครับสำหรับวิธีที่ ผมแนะนำไปนะครับ เริ่มตั้งแต่การตั้งสายนะครับ แล้วก็จนการหัดดีดนะครับ วันนี้ นะจะมาตั้งสายให้ดูว่า สายที่1นะครับสายที่1สายที่2สายที่3สายที่4สายที่6นะครับ ก็คือ เรานับจากข้างล่างขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องตั้งให้ตรงอย่างที่ผมบอกไป นะครับเราก็ต้องบิดจน ได้ระดับเสียงตามนี้นะฮะ บางทีแล้วมันอาจจะ สูงขึ้นไปอีกออกเทปหนึ่งซึ่งมันสูงเกินไปมันจะทำให้สายขาด ถ้าต่ำเกินไปมันก็หย่อนเกินไปนะครับ สาย 1นะครับ สาย1ที่เป็นเสียง E ควรจะมีเสียงแบบนี้นะฮะ เสียง B สาย2นะฮะสาย3ก็คือ G นะฮะ สาย4ก็คือ D dog นะ สาย5คือเป็น เสียง A สาย6ก็เป็น E เหมือนเดิม นะเมื่อเราตั้งได้ตรงแล้ว เราก็จะเล่นคอร์ดอะไรก็ได้ ออกมาเพราะหมดเลยนะฮะผมลองยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่นคอร์ด C นะครับถ้าผมเล่น นะมันก็จะเป็นคอร์ด C แต่ถ้าเกิดผมตั้งสายเพี้ยนล่ะ จะเป็นยังไง ฟังคอร์ด C ไว้นะฮะ ถ้าผม เพี้ยน นะฮะ หรือจะเป็นอย่างนี้ นะฮะ นี่คือเพี้ยนละ ตลกเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องตั้งสายกีตาร์ให้ตรง เพื่อเราเล่นคอร์ดอะไรเนี่ยมันก็จะ เพราะไปหมดนะครับ ผมก็จะหนีบแล้วก็ตั้งซึ่งเดี๋ยวนี้ก็หาซื้อได้ง่ายแล้วนะครับไอ้เจ้าเครื่องนี้นะฮะ นะครับแล้วก็เวลาฝึกนะครับที่ผมบอกไป ผมยกตัวอย่างจากเพลงของพงษ์สิทธิ์ คัมภีร์นะครับเพลงหนึ่ง